นวลพิมพ์กับมักอายคำเหมือนพุนละจ้ะแม่
มักตั้งแต่โดนแล้วได้เจ๊
นวลพิมพ์ แม่เจ้ามักสุดใจนะลูก ถ้าแม่บ่ให้เอากับคำเหมือนนี่ล่ะสิว่าจังไหน
บ่ให้เอาก็สิเอาคือเก่าละจ้ะพ่อ
บ่ให้เอาก็สิเอา
จ้า
นวลพิมพ์ แม่เลี้ยงเจ้ามาพาเจ้าใหญ่เด้อลูก ซี้นต้นได้นะปลาต้นได้แม่หามาเลี้ยงเจ้าตัวใหญ่เป็นคนป่านนี้ เจ้ากล้าบอกคำนี้ออกมาได้จังไหน
ใจเย็น
ถ้าเจ้ากล้าบอกคำนี้ พ่อขอยืนคำขาด ตามใจมึงเด้ออีนางเด้อ
ถ้ามันจะให้เขา
เท่าอันนี้ก็ได้ ไปรับส่งกับลูกให้เนาะ
ข้อยก็มาคำเหมือนกันกับอีนางเนี่ย เป็นขาย
ข่อยผิดหวังคนเดียวสักเจ้า เอ้ย ถ้าลูกเต้าบ่ว่าจังซั่น ไปไป
ไปใส่
เขาพาข่อยไปเฮือนไปซ่าน ไปบอกพ่อบอกแม่เขามาขอมามันมาแต่งมาแล้วมันควร
ไป ว่าไปไม่ถึงทราบปะ เร็วๆๆ ไปเลย บอกเขามาขอให้มันแล้ว ยังมาขายหน้าขายตา ไปเลย ไปเร็วมาเร็ว เอ้ย
หนูทอ
ฮะ
หนูทอ
ไม่มีคนรู้ ก็เราก็สิไปบ้าน โอ้ อายุยืนจริงๆ
คำเหมือนไปครับผม
เออ เจริญ เจริญลูกเอ้ย เอา พอดีละ พอมีเรื่องสิไปบ้านโต แล้วก็พ่อกับแม่โตอยู่
เรื่องหยังล่ะครับ
คือว่าเรื่องเสี่ยโอ๊ตเป็นแบบนี้ มันจะว่าจะคือดอกแต่ว่าบ่คือดอก
คำเหมือน ติดปานสาห้าปานมือ แม่ก็ฮู้ดีอยู่ว่าเจ้าสองคนน่ะฮักกัน แต่ว่าหูน้อยแม่ก็ได้ยินคำดีมาสูง นั่นเว้าจังซั่น ผู้นี้เว้าจังซี่ โอ้ย ภาษาลูกไม่อิน ไผสิมาเอาอยู่หั่นพะนะว่า แม่ก็เลยใจบ่ดีสำหรับคำเหมือน แม่ก็เลยคิดว่า อยากให้เจ้า